สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นป .หก ภาคภูมิใจนำเสนอละครบทบาทสมมุติ เพื่อต่อต้านยาเสพติดเรื่อง น้ำตาและยาเสพติด รายชื่อนักแสดงดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กชายนนทพัฒน์สารติ รับบทเป็นทิม สอง เด็กหญิงประทุมรัตน์สิทธิธรรม รับบทเป็นยายหมู สาม เด็กหญิงจิรัชยาสุขใส รับบทเป็นแจ็คแก๊งสกอย สี่ เด็กหญิงกัญญณัฐศรีปาน รับบทเป็นเนม แก๊งสกอย ห้า เด็กหญิงนันทวันพาไทยสงฆ์ รับบทเป็นแจม แก๊งสกอย หก เด็กหญิงฉัตรประวีงอกทรัพย์ รับบทเป็นแก๊งสกอย เจ็ด เด็กชายบวรรัตน์ท้าวผู้ชง รับบทเป็นหมี พ่อค้ายาเสพติดบ่อนพนัน แปด เด็กชายปรีชาภูลเจดี รับบทเป็นเจมส์พ่อค้ายาเสพติดบ่อนพนัน เก้า เด็กชายพีรพัฒน์ปัจฉา รับบทเป็นมือปืน สิบ เด็กชายคณิกุล แสงสิน รับบทเป็นมือปืน สิบเอ็ด เด็กชายมนัสวินคำพัฒน์ รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สิบสอง เด็กชายวีรวัฒน์ ธัญเจริญ รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สิบสาม เด็กชายภัทรพงษ์แก่นลา รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
หยาดเหงื่อท่วมตัว ท่วมหัวโสมกาย เหงื่อที่รินไหล คือแรงงานที่ทนทำกิน ส่งเจ้าเล่าเรียนให้ภาคเพียรให้ทุกทุกสิ่ง ถึงตัวจะกิน ไม่ค่อยอิ่มก็ขอให้ลูกสบาย
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อยายหมูนะ เป็นแม่ของไอทีมมัน ผัวทิ้งฉันไปตั้งแต่ฉันคลอดลูกมาได้ตั้งสามสี่วัน ทุกวันนี้นะ ฉันต้องทำงานแบบหาเช้ากินเช้า
ยายยายหาเช้ากินค่ำ
นั่นมันยังดี แต่ยายอะหาเช้าวันนี้ แล้วพอจะได้กิน ก็เช้าอีกวันลำบากมากไหมล่ะ วันนี้ฉันต้องมาหาบเร่ขายของหวังเก็บเงินไว้เป็นค่าเช่าบ้านค่าเล่าเรียนของไอทีมมัน ก่อนฉันตาย ฉันก็หวังเหลือเกินว่าจะได้เห็นใบรับปริญญาของเจ้าลูกชาย แค่นี้ฉันก็คงนอนตายตาหลับแล้วล่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็แปดโมงแล้วนะ ไอทีมมันตื่นหรือยังเนี่ย ทิมเอ้ย ตื่นหรือยังลูก สายมากแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอกลูก
ตื่นแล้วแม่ปลุกอยู่นั่นแหละคนกำลังหลับสบาย
งั้นก็รีบไปอาบน้ำ กินข้าว แต่งตัวไปโรงเรียนนะลูก
มีอะไรกินบ้างอะแม่วันนี้
วันนี้แม่ทำกับข้าวอาหารจานโปรดของลูกเลยนะ อ๋อ น้ำพริกปลาทู แถมยังมีอาหารชั้นสูงอีกด้วยนะ
อะไรอะแม่อาหารชั้นสูง
ก็ยำไข่มดแดงไงลูก กว่าแม่จะไปสอนมันมาได้ โดนกัดทั้งตัวเลยลูกเอ้ย
คืนกกโกกกว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง คืนกกโกกกว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง จังส นี่ละลูกอีสาน
ว่าแต่แม่ไม่กินด้วยกันเหรอ
ไม่ล่ะ แม่กินอิ่มแล้วลูก
แม่ขอตังค์หน่อยดิ
เอ็งจะเอาไปทำอะไรฮึไอทิม
ฉันจะไปซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อะแม่
อ้าว แล้วเครื่องเก่าเอ็งล่ะ
โอ้ยแม่ใช้มาตั้งสามเดือนแล้ว ฉันเบื่อแล้วอ่ะ อยากได้รุ่นใหม่ๆบ้าง ฉันอยากได้ iPhone สิบสี่ Plus อะแม่
อ๋อสิบสี่พัดใช่ไหมนี่เอาไปเลยหนึ่งพัดสองพัดสามพัดสี่พัดห้าพัดหกพัดเจ็ดพัดแปดพัดเก้าพัดสิบพัดสิบเอ็ดพัดสิบสองพัดสิบสามพัด สิบสี่พัด
โอ้ยแม่อย่ามามุกผมไม่ชอบ
แล้วเอ็งจะเอาเท่าไหร่ล่ะไอทิม
เท่านี้แม่
สามร้อยใช่ไหม
เฮ้อ
สามพันใช่ไหม
เฮ้อสามหมื่นแม่
โอ้ยไม่มีหรอกสามพันข้ายังหาไม่ได้เลย เอ็งอย่ามาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนักไหนจะค่าเช่าบ้านค้างเข้ามาสามเดือนแล้ว ค่าเทอมเองข้าก็ยังไม่จ่าย
เออเออเออไม่ซื้อก็ไม่ซื้อรำคาญไปเรียนดีกว่า
ณ โรงเรียนอันรื่นรมย์สวยงามแห่งหนึ่งแถวอำเภอบ้านบึง
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it in, put it just like that. Block it in, block it in, block it in, block it in,
แจ็ค เฮ้ยเอ็ง ข้ามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ไหน รุ่นไรอ่ะ
นี่ไอโฟนยี่สิบ
ของข้าก็ใหม่ นี่ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด
ว้าวสุดยอดอะ
เฮ้ยไอทีม เอ็งเปลี่ยนมือถือใหม่ยังอะ
อ๋อ ของเดิมยังใช้ได้ ข้ายังไม่เปลี่ยน
ไม่มีเงินซื้อใหม่หรือเปล่า
เออใช่ ยายหมูยังติดหนี้พ่อข้าสามหมื่นดอกเบี้ยอีกหมื่นห้ายังไม่ยอมมาจ่ายเลย
แล้วไง ไอ้เงินแค่เนี้ย จิ๊บจ๊อย
พบกับแก๊งคิงลี่ แก๊งค้ายาอันดับต้นๆ ของประเทศชลบุรี และมือปืนประจำตัว
ฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวผู้ขว้างทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยค่อยๆผ่านไป ไม่ผิดคิดว่าภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เฮ้ย ไอหมีวันนี้ปล่อยของหมดยังวะ
ยังเหลืออีกเยอะเลยว่ะ
เฮ้ย มีปัญหาอะไรวะทำไมช่วงนี้ปล่อยของไม่ได้เลย
ทุกวันนี้ยกลุงตู่กวดขัดหนักเหลือเกิน
เออใช่ อีกอย่างพวกเราก็โดนหมายตายอยู่ด้วย
จะทำไงกันดี
มันจะไปยากอะไรล่ะ มึงก็บอกไปสิว่ามันคือแป้ง หรือมึงไปหาเด็กที่โรงเรียนเก่ามาส่งยาแทนสิ ตำรวจจะได้ไม่สงสัย
เองเล็งใครไว้ยังวะ
ข้าเล็งไอทิมไว้ ไอ้นี่บ้านมันยากจน แต่ดันอยากใช้ของฟุ่มเฟือย
ตัดฉากไปที่ไอทิมที่บ่อนพนันแก๊งคิงลี่
แม่มันน่าเจ็บใจจริงๆ มาดูถูกว่าเราจน เราไม่ได้จนหรอก แค่เราไม่มีตังค์ใช้แค่นั้นเอง อ่า นึกออกแล้ว ไปยืมเงินแม่ไปทำทุนก่อนดีกว่า
เอาเชิญเชิญแทงเสียแทงเสีย ตาดีได้ตาร้ายเสียเอาเชิญเชิญแทงเสียแทงเสียเอาทีมมึงมาได้ไงวะ
อ๋อ วันนี้ฉันอยากได้เงินสักก้อนอะเลยมาเสี่ยงโชคอะ
งั้นมาทางนี้เลยเพื่อนมึงมาถูกที่แล้ว เชิญแทงเลยจ้า
ฉันแทงสูงอะเฮงเฮงแน่ เปิดเลย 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 เปิดเลย
จะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะต่ำจ้าต้องมือกินเรียบ
อะไรวะ อุตส่าห์มั่นใจแล้วเชียว ทำไงดี อ่ะ เงินหมดแล้ว เฮียยืมเงินไปต่อทุนหน่อย
เออได้สิ เอาเท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งหมื่นเฮีย
ได้เลยน้องไม่พอเมาอีกได้นะ
เชิญแทงเลยจ้า
ฉันแทงสูงอ่ะ เฮงเฮงแน่ ให้มันรู้ไป จะออกตามอีกไหม เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
เอาเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะต่ำจ้าเจ้ามือกิน
เฮ้ย อะไรวะ อุตส่าห์มั่นใจแล้วเชียว เงินหมดอีกแล้ว
ไอ้น้องพอก่อนดีกว่าไหมพรุ่งนี้ค่อยมาแก้มือใหม่นะฮ่าฮ่าฮ่า
สามวันต่อมา
เฮ้ยไอทิมเมื่อไหร่เองจะใช้หนี้พนันข้าววะ
หรือเอ็งจะแดกลูกปืนแทนข้าว
เออ เดี๋ยวข้าจ่ายเองแหละ ขอเวลาสักสองวัน เงินแค่หมื่นเดียว
ใครบอกหมื่นเดียว ตอนนี้ทั้งต้นทั้งดอกหกหมื่นเว้ย
อะไรวะ ทำไมมันเยอะขนาดนั้น โกงเปล่าวะ
ตอนกู้เองเซ็นรับทราบแล้วนะ ดอกเบี้ยร้อยห้าสิบต่อวันนี่มันผ่านไปกี่วันแล้ว
เฮีย เงินขนาดนั้นฉันหาไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรไอ้น้อง คุยกันได้
ทำไงเฮีย ทำไง ทำไง
เองก็แค่ไปส่งของให้เฮีย นี่เองก็หมด แถมยังมีเงินใช้ด้วยนะเอง สบายไหมล่ะ สนใจไหม
สนสนสนครับเฮีย
อ่ะ ลองซัดแม่สิไอทิม
อะไรอะเฮีย
อ่ะเองลองกินเข้าไปเดี๋ยวดีเองอย่าทำซอกเซก
อ่า มีความสุขจังเลย
หลายเดือนผ่านไป
ไอ้ทิม มึงเล่นยาปะวะ
เออ นั่นน่ะสิ เอ็งดูโทรมากมาก
เปล่าเปล่าครับเปล่าครับเปล่า
และเอ็งจะมาทำสีหน้าตกใจทำไมล่ะ
เปล่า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 งั้นข้ากลับก่อนนะข้ามีธุระด่วน โอ้ย โอ้ย โอ้ยทรมานเหลือเกิน
ทีมทีมเป็นอะไรลูก ลูกเป็นอะไรลูก
โอ้ยแม่ จะลงแดงตายอยู่แล้ว แม่จ๋าช่วยฉันด้วย
ทีมลูกแม่อย่าเป็นอะไรไปนะ ทีมลูกแม่ อย่าเป็นอะไรไปนะ
แม่ โอ้ยช่วยฉันด้วย โอ้ยทรมานเหลือเกิน
กุมมือแม่ไว้นะลูกอย่าเป็นอะไรนะลูกกุมมือแม่ไว้กุมมือแม่ไว้
แม่ ผมทรมานเหลือเกิน ผมจะตายไหมแม่
ไม่หรอกลูก ลูกแม่ต้องไม่ตายเข้มแข็งไว้นะลูก
เช้าวันรุ่งขึ้นที่บ้านของไอ้ทิม
ทีมมากินข้าวนะลูก แต่งตัวไปโรงเรียนนะลูก ตังแม่วางไว้บนโต๊ะนะ แม่ไปขายของก่อนนะลูก
ครับแม่ วันนี้ฉันไม่ได้เสพยาบ้า ฉันต้องลงแดงตายอย่างแน่แน่นอน เงิน เงิน แม่เก็บเงินไว้ไหน ไหนไหน เจอแล้วเงิน ยายายาข้าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ทีมทำไมเอาเงินแม่ไปหมดเลยล่ะลูก นั่นมันเงินค่าเช่าบ้านกับค่า ค่าเทอมนะลูก เอาเงินแม่มาเดี๋ยวนี้ เอามา
ไม่ไม่แม่ ฉันขอนะ นะนะนะ
ทีมอย่าเอาเงินแม่ไปนะ
<laughs>
ไอ้ทีมเองมาทำไมวะ เองไม่ต่างจากหมาขี้เลื้อนเลยว่ะ
ถุย ไอหมาขี้เลื้อน
เฮีย ผมขอซื้อยาบ้างนะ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 ผมจะลงแดงแล้วนะนะ
มึงกราบตีนกูก่อนสิ
ไม่ใช่เฮีย
งั้นเองก็ลงแดงตายไปเลยละกัน
กราบ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่ะเอาไปนี่ยานรกของเอง
เองนี่มันโง่จริง ทั้งเสพทั้งสายเลย
หยุด อย่าขยับ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมาหนีแล้วเฮ้ยพ่อมาหนีแล้ว
เฮ้ยพวกมึง ยิงสกัดสกัดหน่อยเร็ว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
วสองวแปด ตอนนี้คนร้ายได้ถูกวิสามัญตายเรียบหมดแล้ว เคลียร์
ไม่ไม่ไม่ข้าไม่เข้าคุก ไม่เข้าคุก ไม่เข้าคุกอยาอยาอยาข้าตกลงน้ำไปแล้ว โอ้ยช่วยฉันด้วย โอ้ยขอยาให้ข้าทีอยาอยาอยาข้าต้องการยา
โอ้ยยายหมูยายหมู ไอทิมมันนอนทุรนทุรายที่ถนน ไปดูมันที
ทีมทีมทีมลูกแม่ ทีมทีม ทีมทีมอย่าเป็นอะไรไปนะลูก ถ้าลูกเป็นอะไรแม่จะอยู่กับใคร
หมดความหวัง หมดพลังที่จะขวนขวาย กอดลูกชายน้ำตาไหลโรยแรงอ่อนล้า แทบสิ้นตัวสิ้นกำลังหมดความแข็งแกร่ง แม่สิ้นแรงเมื่อเจ้าสิ้นลมล้มไปต่อหน้า เจ้าจากไปแล้วใครเล่าใครจะอยู่กับแม่ ดังฝนหล่นพรำน้ำตาแม่ไหล แทบเป็น สายเลือด
ยาเสพติดไม่เคยทำให้ชีวิตใครดี มีแต่ทำให้เลวร้ายลง เราชาวเขาไผ่ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด